สวัสดีครับโตโต้คาร์ครับ วันนี้มาให้รับชมกับเจ้าตัวของ Accord ครับ ซึ่งตอนนี้มาแรงนะ Accord มือ สอง ครับ gen สิบ ราคาน่าใช้สุดๆ ครับผมแล้วก็ของเราก็มีครบทุกรุ่นนะก็ตั้งแต่ตัวของ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ สองจุดศูนย์ ไปยันตัวท็อปสุดครับ สนใจพิมพ์สนใจด้านล่างมาครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วก็เดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ มาดูหน้าตากันหน่อยก็อย่างที่บอกว่าหล่อจากเดิมโรงงานอยู่แล้วนะครับผมกระจังหน้าก็จะให้เป็นโครเมียมนะครับผมใสๆกริบๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวของด้านหน้าก็ให้มาเป็นสีดำนะครับชุดกันชนอะไรต่างๆ ก็เดิมโรงงานนี่สวยจากโรงงานมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับดูสะอาดสะอ้าน clean clean นะครับผมและในโฉมนี้ไฟหน้าก็ยังได้ในเรื่องของความเป็นสีฟ้าอยู่นะครับซึ่งหลังจากนี้จะไม่ได้แล้วนะเขาจะให้สีฟ้ามาเป็นไอตัวของโลโก้แทนแล้วครับส่วนของล้อเดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับล้อใบพัดเดิมโรงงานนะยางก็ให้มาของตัวดันลอปครับผม สอง สาม ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับขอบ สิบแปด สวยดูดีนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เต็มๆซุ้มแบบนี้หล่อจัดเลยครับ ผมใช้งานได้อีกสบายๆ ยาวๆครับผมแล้วก็ตัวของสีเขาก็เป็นสีเทาไม่ค่อยเจอนะ ปกติก็เห็นแต่พวกสีดำสีขาว หรือแม้กระทั่งพวกตัวเทาเข้มนะครับ แน่นอนนะครับผมเฉดภายนอกสีอ่อนแบบนี้ภายในก็จะเป็นสีดำเดี๋ยวเราไปชมกันใครอยากได้ Accord ดำคันนี้เลยครับผมโดนใจแน่นอน ภายในสวยสะอาดน่าใช้เลยครับ สีดำนะในเรื่องของภายในนี่แบบแหม Accord เขาแบบเล่นเยอะเนาะมีทั้งสีดำทั้งสีเบจแล้วก็น้ำตาลนะครับผมถ้าเกิดใครชอบสีดำเน้นดูแลรักษาง่ายๆนะครับแล้วก็ได้เรื่องของความพรีเมียมนะ look ดูหรูหรานะครับก็ต้องรุ่นนี้แล้วก็เฉดรถภายนอกก็ต้องเป็นเฉดนี้ด้วยครับหน้าตาดูดีนะครับจอกลางก็เป็นดิจิตอลซ้ายนะครับผมแล้วก็ด้านขวาก็เป็นเข็มไมล์แบบตัว manual นะครับผมพวงมาลัย multi มาให้ จอกลางก็ได้ระบบแบบสัมผัสนะเต็มๆนะสวยดูดีเลยทีเดียวไฟด้านในก็ในโทนของสีขาวนะครับสวยงามนะหัวเกียร์ถุงเกียร์สภาพดี แล้วก็ตัวเบาะอะไรต่างๆ ก็นี่นั่งสบายครับผม memory seat ให้ สองตำแหน่งนะทรงสปอร์ตนะในตัวเบาะของเขานะครับขับมือเดียวได้นะครับสองมือก็ถนัดถนีเลยครับสำหรับในตัวของ Accord อัตราเร่งดีนะในเรื่องของการขับขี่ต้องบอกว่ามันจี๊ดจ๊าดปรุดปราดเลยนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของความประหยัดด้วยนะช่วงล่างอาจจะยังไม่ได้ดูนิ่มนวลนะครับหรือดู smooth เท่าในตัวของ Camry แต่เอาละนะครับผมแต่มันได้ในเรื่องของความสปอร์ตได้ในเรื่องของความประหยัดนะครับแล้วก็ feel การขับขี่นะครับผมที่มันมีความไปรู้สึกว่าเป็นรถซิ่งอะนะผมแนะนำเลยว่าถ้าเกิดใช้ชอบแบบเร็วๆแตะเท้าแล้วไปปื๊ดๆนะ Accord ตอบสนองคุณได้ดีเลยครับปิดจบสุดท้ายท้ายคลิปครับเลขไมล์คันนี้อยู่แสนกลางๆนะครับใครอยากจะมาชมรถหรืออยากจะปรึกษาในเรื่องของการออกรถและปรึกษาเรื่องเครดิตหรือเรื่องอะไรต่างๆนะครับอยากสอบถามว่างวดผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ดาวเท่านี้ผ่อนเท่าไหร่เอาเต็มๆเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ากู้เต็มๆเลยก็อยู่ประมาณ หมื่น สี่พัน บาทนะครับผมใครสนใจตอบโจทย์งวดผ่อนของใครก็ทักกันเข้ามาครับพิมพ์สนใจด้านล่างเข้ามาได้เดี๋ยวให้น้องๆทีมงานติดต่อไปก็อย่างที่บอก Accord มีครบทุกรุ่น แล้วตอนนี้ราคากำลังดี ราคากำลังน่าใช้คุณได้ performance รถหลักล้านนะครับในเรทผ่อนแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับได้ทั้งการขับขี่ได้ทั้งรูปลักษณ์ด้วยครับผมติดต่อกันเข้ามาครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วก็กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่โตโต้ขาด้วยนะครับพิมพ์คอมเมนต์หรือแนะนำติชมด้านล่างได้เลย วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ